คลิปนี้นะครับจะพูดถึงกรามแตกนะครับ กรามแตกไม่ใช่กรามหักนะครับ คือกรามแตกแล้วมีเลือดไหลนะครับ คือกรามบริเวณด้านในเนี่ยนะครับ ด้านในครับ กรามบริเวณด้านในนี่ครับ แตกนะครับแล้วมีเลือดไหลนะครับ กรณีที่เราจะตัดสินใจเย็บนะครับ คือกรณีที่เลือดไหลไม่หยุดนะครับ แต่ถ้ามีเลือดไหลแล้วเลือดหยุดเนี่ย เราจะไม่เย็บนะครับ จะเย็บต่อเมื่อเลือดไหลไม่หยุดนะครับ คุยจับนะให้เพื่อนเราจับ มีเทคนิคครับ เวลาเราจะแทงกรามนี่ครับ เราเวลาเราแทงปากล่างนี่นะครับ คนแทงนะครับ จะต้องเป็นคนจับไก่เอง ถ้าเราให้เพื่อนเราจับแล้วเราไปแทงเนี่ย เราจะแทงไม่ได้ตำแหน่งและจะแทงยากนะครับ สมมุตินะครับ ให้เพื่อนดูแผล สมมุติให้เพื่อนดูแผลนะครับ สมมุติแผลกว้าง กว้างสักเซนครึ่งเซนก็ได้นะครับ ให้เราดูจุดนะครับ ที่กว้างที่สุดของแผลนะครับ แล้วที่จุดที่มีเลือดไหลออกมานะครับ สมมุติจุดที่กว้างที่สุดของแผลอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วจุดที่มีเลือดออกมาคือตรงนี้นะครับ ให้ให้เราแทงตรงกับจุดนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เราแทงตรงกับจุดนั้นเลยนะครับ อ่ะผู้จับหัว เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการมัดนะครับ วิธีการมัดนะครับ ดูนะครับเพื่อนครับ หนึ่งรอบ สองรอบนะครับ แล้วให้เราดึง ถ้าเราถ้าเราทำสองรอบเนี่ย ปมมันจะไม่คลายนะครับ เวลาเราปล่อยยังไงเราก็ไม่คลายผู้จับ แต่ถ้าเราปล่อยแค่รอบถ้าเราพันแค่รอบเดียวเวลาเราปล่อยมือปมจะคลายนะครับ แล้วให้เราดึงให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วให้เรามัดอีกรอบเดียวนะครับ เท่านี้พอแล้วนะครับผู้จับ เสร็จแล้วให้เราเราก็ตัดได้เลยนะครับ สองรอบ เสร็จแล้วเราตัดได้เลยนะครับ แล้วให้เราดูนะครับ ว่าเลือดหยุดหยุดหยุดหรือยังนะครับ ถ้าเลือดหยุดแล้วนะครับ ถ้าเลือดถ้าเลือดหยุดแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำการแทงอีกเข็มเดียวพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเลือดยังไม่หยุดนะครับ สมมุตินะครับ ก็ให้เราแทงอีกเข็มนึงก็ได้นะครับ ให้ก็เราก็แทงไล่ออกไปซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าเลือดหยุดให้แทงเข็มเดียวก็พอนะครับ แผลนี้นะครับ ผมบอกเพื่อนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ต้องเป็นเลือดไหลไม่หยุดจริงๆนะครับ ถึงจะแทงนะครับ แต่ถ้าเลือดไหลออกมาเราเช็ดแล้วนะครับ เลือดหยุดแล้ว หรือว่าแค่มีเลือดซึมๆออกมานี่นะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะการไปเย็บปากล่างก็ ปากถือเป็นว่าเป็นอาวุธของไก่นะครับ เราเราไม่ควรจะไปยุ่งกับมัน นอกจากมันมีปัญหาที่เลือดไหลไม่หยุดจริงๆนะครับเพื่อน ก็คลิปนี้ก็ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผม